สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคม จังหวัดกำแพงเพชร ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรับทราบและสรุปผลการประชุมคณะกรรมการประกันสังคมจังหวัด การดำเนินงานขับเคลื่อนเครือข่ายประกันสังคม การนำแรงงานนอกระบบเข้าสู่การประกันสังคมมาตรา สี่สิบ และการติดตามเร่งรัดหนี้เงินสมทบค้างชำระ ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายบุญช่วย หอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาววิไลวรรณ เหลืองทองอร่าม นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ร่วมประชุมเตรียมการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยปฏิบัติ เพื่อให้ทราบถึงสภาพปัญหาอุปสรรค และสถานการณ์ด้านแรงงานในพื้นที่ ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร และเวลา สิบนาฬิกา นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ มีความรู้ความเข้าใจ ในมาตรการแนวทางปัญหาการเลิกจ้าง และการป้องกันแก้ไขปัญหาผลกระทบด้านแรงงานสัมพันธ์ ณ โรงแรมแพร่นครา ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายสมพงษ์ ค้อยแค้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน และต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ศึกษาดูงานลักษณะการจ้างงานในกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อรองรับการจ้างงานกับแรงงานในระบบที่จะเกิดขึ้น และเฝ้าระวังปัญหาการเลิกจ้าง ณ วิสาหกิจชุมชนหม้อห้อม ทุ่งเจริญย้อมสีธรรมชาติ ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางสาววิไลวรรณ เหลืองทองอร่าม นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ และนางณัฐยา ธงทอง เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมโครงการเพิ่มขีดสมรรถนะด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อการปฏิบัติงาน ให้สอดคล้องกับพันธกิจของจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พอศสองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า การออกแบบสื่อกราฟิกด้วยโปรแกรมแคนวาในการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลของหน่วยงาน ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร โดยมีนางสาวสุภัตตา คล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานเปิดโครงการ และเวลา เก้านาฬิกา นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเฝ้าระวังป้องกัน และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในระดับภูมิภาคอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนการติดตาม วิเคราะห์สถานการณ์และประเมินแนวโน้มผลกระทบที่มีต่อระบบแรงงานสัมพันธ์ เศรษฐกิจและสังคม โดยมีนางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ เป็นประธานการประชุม ณ โรงแรมแพร่นครา ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนางสาววยายิ้มยวน แรงงานจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐ แก้วเรียน นิติกรปฏิบัติการ จ่ายเช็คเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ในกรณีนายจ้างไม่จ่ายเงินอื่นนอกจากค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง จำนวนหนึ่งราย เป็นเงิน สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท ซึ่งลูกจ้างมีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับแสดงความชื่นชมต่อการดำเนินการของเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ถึงการดำเนินการ ตั้งแต่เริ่มต้นการรับคำร้อง คอ รอเจ็ด ไปจนถึงกระบวนการยื่นเรื่องขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ด้วยความใส่ใจเป็นอย่างดี จนกระทั่งลูกจ้างได้รับเงินสงเคราะห์ในที่สุด
วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอำไพ ศรีเรืองราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ณ ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สิริกิติ์อุทยาน อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ร่วมพิธีทางศาสนามหามงคล ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร เวลา สิบนาฬิกา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ตำบลหนองปิง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สิริกิติ์อุทยาน อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธี